สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นงานก่อบล็อกแก้วครับ6ลูก ช่องละ6ลูก วันนี้ก่อไปแล้ว2ช่องเหลือช่องสุดท้ายครับ อีกสักครู่ก็จะเริ่มก่อครับ ตอนนี้ก็เจาะช่องไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เตรียมปูน มาแล้วครับนี่ปูน ตอนนี้ก็จะเริ่มลงมือก่อแล้วครับ ทุกคนตอนนี้ก็ได้3ลูกแล้วตั้งแต่ที่เริ่ม ก่อมาตอนนี้ได้3ลูกแล้วเหลืออีก3ลูก ก็จะเป็นอันเสร็จ3ช่อง3ช่องก็18ลูก อีก3ก้อน3ก้อน เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกัน ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ6ก้อน เสร็จแล้วใช้เวลาก็ประมาณ1ชั่วโมงครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก12ช่อง12ก้อน ไปเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นงานก่อบล็อกแก้วครับ6ลูก ช่องละ6ลูก วันนี้ก่อไปแล้ว2ช่องเหลือช่องสุดท้ายครับ อีกสักครู่ก็จะเริ่มก่อครับ ตอนนี้ก็เจาะช่องไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เตรียมปูน มาแล้วครับนี่ปูน ตอนนี้ก็จะเริ่มลงมือก่อแล้วครับ ทุกคนตอนนี้ก็ได้3ลูกแล้วตั้งแต่ที่เริ่ม ก่อมาตอนนี้ได้3ลูกแล้วเหลืออีก3ลูก ก็จะเป็นอันเสร็จ3ช่อง3ช่องก็18ลูก อีก3ก้อน3ก้อน เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นงานก่อบล็อกแก้วครับ6ลูก ช่องละ6ลูก วันนี้ก่อไปแล้ว2ช่องเหลือช่องสุดท้ายครับ อีกสักครู่ก็จะเริ่มก่อครับ ตอนนี้ก็เจาะช่องไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เตรียมปูน มาแล้วครับนี่ปูน ตอนนี้ก็จะเริ่มลงมือก่อแล้วครับ นี่ก็เป็น อีกช่องครับที่ก่อแล้ว ตอนก่อไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอีกช่องหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นบานกระทุ้ง นี่ก็อีกหนึ่งช่อง ที่ก่อเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเหมือนกัน ตอนนี้มาดูช่างเรากำลัง ทำช่องอากาศอยู่ครับ หรือบานกระทุ้งนั่นแหละ ช่างก็ขมักเขม้นอยู่ครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจลงคลิปต่อๆไปครับ ดูวิวรอบๆสวยงามน่าอยู่ ตอนนี้ ผู้จัดการเราก็ กำลังจะออกเรือครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ6ก้อน เสร็จแล้วใช้เวลาก็ประมาณ1ชั่วโมงครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก12ช่อง12ก้อน ไปเดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนตอนนี้ก็ได้3ลูกแล้วตั้งแต่ที่เริ่ม ก่อมาตอนนี้ได้3ลูกแล้วเหลืออีก3ลูก ก็จะเป็นอันเสร็จ3ช่อง3ช่องก็18ลูก อีก3ก้อน3ก้อน เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกัน นี่ก็เป็น อีกช่องครับที่ก่อแล้ว ตอนก่อไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอีกช่องหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นบานกระทุ้ง นี่ก็อีกหนึ่งช่อง ที่ก่อเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเหมือนกัน ตอนนี้มาดูช่างเรากำลัง ทำช่องอากาศอยู่ครับ หรือบานกระทุ้งนั่นแหละ ช่างก็ขมักเขม้นอยู่ครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจลงคลิปต่อๆไปครับ ดูวิวรอบๆสวยงามน่าอยู่ ตอนนี้ ผู้จัดการเราก็ กำลังจะออกเรือครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ6ก้อน เสร็จแล้วใช้เวลาก็ประมาณ1ชั่วโมงครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก12ช่อง12ก้อน ไปเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นงานก่อบล็อกแก้วครับ6ลูก ช่องละ6ลูก วันนี้ ก่อไปแล้ว2ช่องเหลือช่องสุดท้ายครับ อีกสักครู่ก็จะเริ่มก่อครับ ตอนนี้ก็เจาะช่องไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เตรียมปูน มาแล้วครับนี่ปูน ตอนนี้ก็จะเริ่มลงมือก่อแล้วครับ นี่ก็เป็น อีกช่องครับที่ก่อแล้ว ตอนก่อไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอีกช่องหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นบานกระทุ้ง นี่ก็อีกหนึ่งช่อง ที่ก่อเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเหมือนกัน ตอนนี้มาดูช่างเรากำลัง ทำช่องอากาศอยู่ครับหรือบานกระทุ้งนั่นแหละ ช่างก็ขมักเขม้นอยู่ครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจลงคลิปต่อๆไปครับ ดูวิวรอบๆสวยงามน่าอยู่ ตอนนี้ ผู้จัดการเราก็ กำลังจะออกเรือครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ6ก้อน เสร็จแล้ว ใช้เวลาก็ประมาณ1ชั่วโมงครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก12ช่อง12ก้อน ไปเดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนตอนนี้ก็ได้3ลูกแล้วตั้งแต่ที่เริ่ม ก่อมาตอนนี้ได้3ลูกแล้วเหลืออีก3ลูก ก็จะเป็นอันเสร็จ3ช่อง 3ช่องก็18ลูก อีก3ก้อน3ก้อน เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกัน นี่ก็เป็น อีกช่องครับที่ก่อแล้ว ตอนก่อไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอีกช่องหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นบานกระทุ้ง นี่ก็อีกหนึ่งช่อง ที่ก่อเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเหมือนกัน ตอนนี้มาดูช่างเรากำลัง ทำช่องอากาศอยู่ครับหรือบานกระทุ้งนั่นแหละ ช่างก็ขมักเขม้นอยู่ครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจลงคลิปต่อๆไปครับ ดูวิวรอบๆสวยงามน่าอยู่ ตอนนี้ ผู้จัดการเราก็ กำลังจะออกเรือครับ โอเค